อ่านคล่องร้องเล่น ภาษาพาที บทที่ 9 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 จ้องตากัน ใบโบก ใบบัว ตัวสั่น ขาแข็ง หูไร้ เรี่ยวแรง หางแกว่ง ไม่ออก เจองู ตัวดำ แลบลิ้น ล่อหลอก แม่เบี้ย แผ่ออก น่ากลัว นักหนา จ้องตา กันไป จ้องตา กันมา งูเลื้อย เข้าป่า ช้างน้อย โล่งใจ